สวัสดีคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปอย่างยาวนานระยะเวลากว่า2เดือนนะครับที่แอดมินไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็จะมาประจำการตามปกติเพื่อจะนำข่าวสารดีๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับวันนี้นะครับจะพาไปดูข่าวดีๆอีกหนึ่งข่าวนะครับที่จะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวคลองเตยนะครับที่จะมีการยกระดับชีวิตชุมชนเป็นคลองเตย Smart Community นะครับโดยเป็นโครงการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนโดยรอบพื้นที่การท่าเรือกรุงเทพนะครับตามนโยบายการพัฒนาและบริหารพื้นที่โดยรวมบริเวณรอบนอกเขตรั้วกรมศุลกากรนะครับโดยพัฒนาเป็นอาคารสูงสำหรับที่อยู่อาศัยตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของรัฐบาลนะครับเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนำไปสู่การพัฒนาให้คนไทยมีความสุขสังคมมีความมั่นคงเสมอภาคและเป็นธรรมนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ได้นำเสนอผ่านมาหลายรัฐบาลแต่ยังไม่ปรากฏภาพการพัฒนาที่ชัดเจนจนมาถึงรัฐบาลชุดนี้นะครับได้เดินหน้าโครงการดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยความคืบหน้านะครับโครงการนายสมชายเหมทองผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่ากทท.เปิดเผยว่าโครงการการพัฒนาพื้นที่เพื่อการอยู่อาศัยในชุมชนคลองเตยหรือว่า Smart Community การท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกลุ่มนิติบุคคลวงเงินกว่า70 ล้านบาทนะครับเป็นที่ปรึกษาออกแบบงานสถาปัตยกรรมวิศวกรรมโครงสร้างงานระบบประกอบอาคารหรือว่า Detail Design นะครับและจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA โครงการระยะที่ 1 วงเงินลงทุนกว่า 2,351 ล้านบาทโดยนายสมชายนะครับกล่าวต่อว่าที่ปรึกษาจะนำเสนอ Detail Design ฉบับสมบูรณ์ให้แก่การท่าเรือแห่งประเทศไทยพิจารณาในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม 2564 จากนั้นจะเร่งดำเนินการตามขั้นตอนการประกวดราคาหาผู้รับจ้างก่อสร้างเช่นการจัดทำร่างรายละเอียดเงื่อนไขการประกวดราคาหรือว่า TOR นะครับการขอรับการจัดสรรงบประมาณประจำปี 2565 โดยจะใช้เวลารวมประมาณ 1 ปี คาดว่าจะเปิดประมูลการก่อสร้างได้ช่วงปลายปี 2565 นะครับนายสมชายกล่าวต่ออีกว่าจากการศึกษาออกแบบเบื้องต้นต้องปรับปรุงรูปแบบอาคารให้สอดคล้องกับกฎหมายเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากพื้นที่บริเวณถนนสายรองโดยต้องปรับลดจำนวนชั้นของอาคารที่อยู่อาศัยให้เหลือประมาณ 10 ชั้นจากเดิมมีแผนที่จะทำเป็นอาคาร 20 ชั้นทำให้ต้องเพิ่มจำนวนอาคารมากขึ้นซึ่งเดิมทั้งโครงการจะก่อสร้างรวมประมาณ 4 อาคารแต่ตามแบบใหม่จะก่อสร้าง 6-8 อาคาร ต้องขยายพื้นที่ก่อสร้างออกไปอีกนะครับรายงานข่าวแจ้งว่าโครงการการพัฒนาพื้นที่เพื่อการอยู่อาศัยในชุมชนคลองเตยหรือ Smart Community อยู่บนพื้นที่กว่า 58 ไร่ ก่อสร้างเป็นอาคารที่พักอาศัยรวม 6,048 ยูนิต พร้อมด้วยอาคารส่วนกลางเพื่อรองรับอาคารสำนักงาน หน่วยงานราชการ สถานบริการสาธารณสุของค์กรหรือมูลนิธิภายในชุมชน อาคารที่จอดรถ พื้นที่ตลาด พร้อมพื้นที่สำหรับโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก และพื้นที่สีเขียว เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนภายในโครงการนะครับ ทั้งนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับมีแผนดำเนินโครงการระหว่างปี 2562 ถึง 2581 ใช้เงินงบประมาณกว่า 9,856 ล้านบาท แบ่งเป็นการดำเนินการเป็น 4 เฟส โดยเฟสที่ 1 คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี 2566 ใช้เวลาก่อสร้าง 2 ปี แล้วเสร็จปี 2568 จากนั้นจะเริ่มเฟสถัดไป คาดว่าจะก่อสร้างครบทุกเฟสได้ภายในปี 2578 นะครับ นี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของโครงการการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนคลองเตยนะครับให้เป็น Smart Community ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ